วันว่างๆ ถ้าไม่มีขนมอะไรกินกับเครื่องดื่ม ลองทำเมนูนี้กันค่ะ ง่ายแล้วก็อร่อยเคี้ยวเพลินเกินห้ามใจ ก่อนอื่นให้เราวอร์มเตาที่อุณหภูมิ 150 องศา ไฟบนล่างเป็นเวลา 10 นาที จากนั้นนำขนมปังเข้าไปอบเป็นเวลา 5 นาทีค่ะ ใช้เนยเค็มเย็นๆนะคะ หรือว่าจะเป็นเนยสดรสจืดแล้วก็เติมเกลือเข้าไปจึงหนึ่งก็ได้ จากนั้นก็นำมาตีด้วย speed กลางๆนะคะ ให้เนยเขารวมตัวกันแบบนี้ พักเครื่องตีแล้วก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งตามลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ตีต่อจนเนื้อเนียนเข้ากันเลยนะ เราจะใช้เป็น speed กลางเหมือนเดิมค่ะ ให้ใช้ไม้พายยางคอยปาดส่วนผสมที่โถด้วยนะ เขาจะได้เนียนเข้ากันทั้งหมดค่ะ จากนั้นก็ตีต่อแล้วใส่ข้นหวานตามลงไปได้เลยจ้า ถ้าชอบหวานกว่านี้สามารถเพิ่มนมข้นได้นะ ใส่ไข่แดงพิการตามลงไป1ฟอง จากนั้นก็ตีต่อด้วย speed กลางได้เลยลินว่าตีพวกเนยใช้เป็นหัวใบไม้แบบนี้ดีนะ จากนั้นก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ตามลงไปได้เลยค่ะ ใส่ตามด้วยหัวนมผงแล้วก็ผงวานิลาค่ะ ลินไม่ได้ร่อนอะไรเลยนะ คือใส่ไปแบบนี้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าส่วนผสมใคร แป้งของใครที่แบบเป็นก้อนเยอะๆอะไรเงี้ย แนะนำให้ร่อนก่อน1ครั้งนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ตีส่วนผสมทุกอย่างจนเข้ากัน ใช้ speed กลาง จากนั้นนะคะ เราจะมาปาดขอบโถให้ทุกอย่างเข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันนะคะ เราก็จะเปิดเครื่องตี ใช้ความเร็วสูงสุดเป็นเวลา 2 นาทีค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเนียนเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เราปิดเครื่องตีได้เลย เสร็จแล้วค่ะเนยหนึบ เดี๋ยวนำมาทาขนมปังกัน อันนี้คือขนมปังที่เราพักไว้ให้เย็นสนิทแล้วนะคะ เราถึงนำมาทาเนย ไม่ใส่และถุงมือรำคาญมาก กรมอนามัยไม่ต้องเข้านะลินล้างมือแล้ว เราจะทาเนยให้ทั่วเลยนะคะ
ถ้าใครชอบเนยเยอะๆนะคะ ก็ทาหนาๆได้เลย
ขนมปังจิ๋วที่ใช้นะคะ ใช้เป็นความหนา 6 มิลกำลังดีค่ะ จะได้ไม่แตกง่ายด้วยปกติจะใช้เป็นอัลมอนด์สไลด์นะคะ เขาจะติดดีกว่า แต่ว่าวันนี้ไม่มีก็เลยใช้เป็น dark chocolate chip นะคะ กับอัลมอนด์ stick ทำให้คนในบ้านกินจะใส่เยอะแค่ไหนก็ได้นั้นให้เรานำเข้าไปอบต่อที่อุณหภูมิไฟ
จาก
150 องศาไฟบนล่าง 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเนยที่เหลือเป็นรสมัทฉะกันดีกว่า รสนี้คือมั่วครั้งแรกเหมือนกันนะ ใส่ลงไปเลย 1 ช้อนชา แล้วก็ตีผสมให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี ใช้ไม้พายยางปาดขอบโถให้ทุกอย่างเนียนเข้ากันค่ะ ตอนนี้เราอบล็อตแรกไป 5 นาทีแล้วนะคะ ครบเวลาแล้วเราจะปรับไปที่อุณหภูมิ 130 องศา อบต่ออีก 5 นาทีค่ะ มาทาในส่วนของเนยหนึบมัทฉะกันต่อ สีเขามีความละมุนตุ้นมากทุกคน เวลาลินทาเนยนะคะ
เวลา
ลินจะชอบทาแบบให้มันไม่เรียบร้อยอะทุกคน มันดูแบบน่ารักน่ารักดี ตอนนี้ขนมปังล็อตแรกของเราก็อบเสร็จแล้วนะคะนำมาผึ่งให้เย็นสนิทก็จะได้แบบนี้เลย พอเย็นสนิทนะคะ ก็นำใส่กล่องให้มิดชิดนะนึงนะคะ
สูตร
ลินว่าน่าจะทำได้100กว่าแผ่นเลย แต่ว่าตอนนี้ลินมีขนมปังแค่ 60 กว่าแผ่นนะคะ ก็เลยทำได้แค่นี้เนยยังเหลืออีกเยอะมากใครจะนำไปทำขายก็ลองหาแพ็กเกจใส่ดูนะคะหาเป็นถุงหรือกล่องที่ซีลปิดสนิทนะคะ
ถ้า ลอง
เพื่อกันอากาศเข้าจะได้เก็บขนมได้นานๆค่ะ คลิปหน้าจะพาไปทำขนมอะไรมารอดูกันกดติดตามไว้นะ